Mouth Holiday.
Chill Mouth.
ข้างในฮอนี้นะคะพี่นาโอ้โหไม่รู้จะเลือกเดินทางไหนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
คนตรึงคนตรึงแต่ว่าบูธนี้
นี่เราสองคนถึงขั้นแบบว่าไม่ไหวแล้วขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าแล้วแบบว่า
ถูกต้องค่ะเนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบกันมากเลยน้องฟุกจำได้เปล่า
ลุยเนาะ เป็น apple cider
Apple Cider จะช่วยเรื่องภูมิแพ้เรื่องอาการหวัดอะไรเยอะมากมายเพราะว่านากับน้องฟุกทานกันประจำค่ะแต่ว่า
แล้วมันจะช่วยเรื่องแบบพวกเสมหะอะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะมันอาจจะลดลำแหละเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ต้องผสมด้วยน้ำผึ้งนะคะ
วันนี้มีแบบไหนให้ได้ชิมบ้างคะพี่
อย่าไป อันนี้พร้อมทานเลย
พร้อมทานคือแบบชงมาแล้วไม่ต้องไปซื้อแบบนี้
ไม่ต้องผสมเองนะคะอันนี้พร้อมทาน
อ๋อ มีสอง
อ๋อ
อ๋อแล้วมันมีสองรสชาติเหรอคะหรือยังไงคะ เอาแบบไม่ค่อยหวานค่ะ
อันนี้ขวดหนึ่งราคา35 บาท
3 ขวดร้อย
เดี๋ยวนะ ปกติ35 บาท3ขวดขึ้นไปเหลือขวดละ26 บาท
เหรอ
นี่ไงถูกมากเลยอ่ะ อืมมีสองแบบ
อันนี้หวานน้อย เอาเหรอ อ๋อไม่เหมือนกัน
อ๋ออันไหน อันนี้น้ำผึ้งอะไรนะคะ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ที่ไหนคะ
อ๋อเดอะมอลล์ก็มีขาย
ค่ะ
มีทั้งแอลมอนด์มีทั้งช็อกโกแลต เออน่าสนใจมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปชมกันเรื่อยๆ อันนี้มีครีมงาดำช็อก
อันนี้จะไม่มีน้ำตาล
อัลมอนด์ช็อก
นี่ sugar น้อยนี่น้ำตาลน้อย
อันนี้อัลมอนด์ช็อกอันนี้ถั่วลิสงทุกรสนี่ครีมอัลมอนด์
อ่าเนี่ย
อันนี้ออร์แกนิก
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นงาดำ
โอ้ลองงาดำดู
อันนี้เป็น แอลมอนด์ค่ะ
น้อง MV ช่องไหน
i-News Channel ค่ะ
New Channel
แล้วก็ช่อง 5 ค่ะ
ช่อง5 พบเนี่ย
MV5 ค่ะ
อืม
ที่เมื่อกี้ฟุกบอกไปว่าหาซื้อได้นะคะ ให้น้องๆทานได้เนี่ย งับ ไม่หวานอร่อย ไปเหอะไปถ่ายเดี๋ยวอยู่บูธนี้ บูธแรกก็ไปแล้วนะคะ ปลากระป๋องตาอายำ
ขอชิมได้ไหม
ได้ แต่ว่าตอนนี้จะชิมแบบนี้ค่ะ ที่มีถั่วด้วย อันนี้เป็นอะไรคะ
อ๋อ อันนี้คือเปิดกระป๋องมาเขาจะมีพริกอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเปิดออกมามีอยู่แล้วค่ะตัวนี้เด็กสามารถทานได้ไม่เผ็ดมากนะคะ
อ๋อเหรอ
แล้วชมมาชิมก่อนได้ค่ะถามได้นะคะ แล้วชมมาชิมก่อนได้ค่ะ
อืม
ขอมีเชฟสอน
แค่ด้านหลังนะคะคุณผู้ชมมีเชฟคอยปรุงให้ดูก่อน ว่าจะทำเมนูไหนได้บ้าง
เอาไปดูไหมคะ
อันนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ค่ะ
อ๋อ ในงานนี้จะราคาพิเศษค่ะ ขอบ เออ อืม โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ จานแล้วของเรา
อันนี้น้ำจมูกข้าว ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีค่ะ จนเราเข้าไม่ถึง เลยผ่านไปก่อน
จริงๆแล้ว คนไทยเนี่ยจะชอบกินพวกน้ำที่เขามาปรุงแต่งนะเป็นสมุนไพรเป็นน้ำตาลน้อย
อืม อืม
ที่งานนี้เยอะมากเพราะเขาเน้นในเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็สะดวกบางทีแบบไม่มีครัวเป็นเรื่องเป็นราวก็ทำกันได้ง่ายๆ
อืม อืม อันนี้
อันนี้คือ
ผง มันถูกน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล
ชิมนะคะอันนี้เป็น
มันจะมีน้ำตาลที่เขาบอกว่ามีแคลอรี่ที่ต่ำอะไรแบบเนี้ย อืมให้ความหวานเท่าเดิมแต่แคลอรี่ต่ำลงครึ่งหนึ่งค่ะแอบฟังเขามา
อ๋อค่ะ
ก็เอามาประกอบอาหารได้เอาประกอบขนมได้
ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะนี่ทำเมนูอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็นยำผลไม้ค่ะ
ยำผลไม้ น้ำตาลแบบนี้ประกอบอาหารได้ไหมคะ
ได้ค่ะสามารถปรุงอาหารร้อนเย็นได้หมดเลยค่ะ
ร้อนเย็นได้หมดเลยเหรอคะเดี๋ยวขออนุญาตชิมแล้วกัน
ใช่ ได้เลย่ค่ะ
นี
เดี๋ยวต้องใส่อะไรไปก่อนหรือเปล่า
อันนี้ยำเรียบร้อยแล้วค่ะ
หรือว่าใส่ อ๋อนี่ยำเรียบร้อยนี่เป็นยำเหรอคะ
ใช่ตัวนี้เนี่ย
ยำผลไม้
ให้ความหวานเท่าเดิมแคลอรี่ต่ำลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้ด้วยค่ะ
ให้เขาถือเองเหรอ
อ๋อผู้ป่วยโรคเบาหวานทานได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลินมี ผลิตภัณฑ์เป็นแบบรูปแบบไหนบ้างคะ
มีทั้งแบบ ที่เพื่อสุขภาพแล้วก็ทั้งน้ำตาลเบเกอรี่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็
ที่เห็นอยู่ ที่เป็นน้ำก็มีเป็นไซรัปก็มี
น้ำตาลทรายปกติ มีไซรัปด้วยเป็น fruit syrup กับ coffee syrup ค่ะสามารถทำเครื่องดื่มร้อนเย็นแล้วก็สมูทตี้ค็อกเทลม็อกเทลทำได้หมด
อืม
แล้วอย่างนี้คืออะไร
เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะตูมค่ะแล้วเราจะใช้ น้ำตาล half calorie ค่ะอย่างปกติถ้าเราใส่2ช้อนเนี่ยเราใส่แค่ช้อนเดียวพอเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ความหวาน เทียบเท่าเลยค่ะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยไม่อ้วนค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ ตัวซูคราโรสเนี่ยไม่มี side effect ค่ะเพราะอย่างเป็นถ้าเป็นพวกสารให้ความหวานตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นแอสปาร์แตมเนี่ยจะทำให้ท้องเสียได้ถ้าหากทานมากบริโภคมากเกินไปค่ะแล้วก็ไม่สามารถปรุงอาหารร้อนได้ด้วย
อ๋อ อันนี้ลักษณะเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะละเอียดอะเป็นผงที่
ไม่หวานด้วย
ใช่
ละเอียด
อันนี้จะเป็นเกรดน้ำตาลเหมือนน้ำตาลเบเกอรี่เลยสามารถละลายได้ในน้ำเย็นด้วยนะคะ
อืมนี่ไงสุขภาพละลายเลยอร่อยด้วย
แล้วอร่อยนะเนี่ย
ลองชิมได้เลยค่ะอันนี้มีน้ำมะตูมด้วย
คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสารที่ให้ความหวานโดยไม่หวานแหลมอ่ะ
ใช
ปกติพ่วกที่สารที่ทดแทนความหวานจะหวานแหลมนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องใส่น้ำตาลอีกทีไหมคะหรือว่าต้องใส่
ใช่ค่ะต้องใส่ค่ะ อันนี้คือแบบว่าเขามาจากธรรมชาติก็คือเหมือน จากน้ำตาลปกติเนี่ยค่ะซูคราโรสคือมาจากซูโครสอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมอันนี้ต้องทานให้หมดค่ะ เพราะว่าอร่อยจริง
เฮ้ยต้องโค้ดหมด
ลองทานยำผลไม้หรือยังคะ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะนี่
ๆลองทานแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติบอกนิดนึง
อร่อย ค่ะนี่หมดแล้ว
เหมือนปกติเลย แต่ว่า ปกติแล้วถ้าเราเอาน้ำตาลมาทำแบบเนี้ย เขาเรียกว่าจะมีความหวานตกค้างในร่างกายเราเยอะมาก
ใช
หรือทานไป่แล้วจะอ้วนนั่นเอง
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
คือหนึ่งความหวานจากผลไม้มาละ
เอาไปไหมคะ
นอกจากนี้นะคะ
<laughs> เอาไปทั้งโถเลย
อย่างถ้าเด็กๆเด็กๆที่ชอบทานหวานเนี่ยทานได้เลยเพราะว่าไม่ทำให้ฟันผุด้วยค่ะ
เอาไปทั้งโถนี้ได้ไหมคะ
อืมน่าสนใจมาก
แล้วก็ไม่ทำให้ได้รับแคลอรี่มากเกินไปค่ะ
นะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ใช่ ตอนนี้มีวางขายแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลย
ค่ะ อ๋อ น่าสนใจมากๆขอบคุณลินมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มีอะไรให้เลือกกินเยอะเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะกินอะไรดี แต่ว่าเป็นอาหารเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อย่างแบบถ้าเป็นถั่วเนี่ยก็หลายๆคนคงรู้จักดีแบบแมคคาเดเมียโอเคขึ้นชื่อว่าแพงค่ะ แต่ว่าแน่นอนเรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องของสุขภาพมันได้แน่นอนนะคะก็ลองหาซื้อมาทานดู
ถุงเท่าไหร่คะ
ในชีวิตประจำวันควรจะทานถั่วเพื่อที่จะให้ร่างกายและมีโพแทสเซียมที่อยู่ในร่างกายค่ะ
เป็นราสเบอร์รี่
มัน
ใช่ป่ะ
กับสลัดไซเดอร์ครับผมตัวนี้
อ๋อนี่สละนี่ไม่ใช่ลิ้นจี่
ครับผมอันนี้เป็นสลัดไซเดอร์ครับ
เหรอคะ โอ้ชิมทั้งขวดเลยเหรอคะ
จริงเหรอ
ลองชิมดูความพิเศษต้
ทั้งขวดเลยเหรอ
องครับผมต้องลองชิมครับ
ต้องลองชิมทั้งขวด
อ๋อเหรอ
ต้องลองชิมครับ
โอ้
ถึงจะรู้ครับผม
ว้าว
จะมีสองกลิ่นนะครับ
อันนี้คือ
สลัดไซเดอร์
ก็ควรจะลองชิมทั้งขวดอ่ะพี่นา
ทำไมล่ะคะ
ลองชิมดูก่อนอะ
ครับผมลองชิมครับความพิเศษจะอยู่ที่ต้องลอง
คืออยากเอาไปเลยไง
<laughs> ต้องลองชิมครับผมจริงๆครับ
คือ เป็นน้ำเปล่าที่
เป็นน้ำโอโซนครับที่มีกลิ่นเราผสมกลิ่น
มีกลิ่น
อืม
เข้าไปครับ
สุดยอดอ่ะ
มันแตกต่างยังไงคะถามแทนนี้แตกต่างยังไงเนี่ยแตกต่างยังไงคะกับน้ำเปล่าทั่วไป
อ่ะตอบเลย
น้ำเปล่าทั่วไปอันนี้ก็คือมันจะเป็นน้ำโอโซนนะครับซึ่งเรานำกลิ่นจากประเทศฝรั่งเศส
อ่าฮะ
มองกล้องด้วยหล่อๆต้องโชว์หน่อย
เออใช่ไหม
<laughs> เรานำกลิ่นนะครับเข้ามาผสมนะครับในน้ำตัวนี้ครับซึ่งจะเป็นน้ำโอโซนนะครับผม
เขานิยมหน้าตาดี
อืม
กลิ่นนั้นเรานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะมี2กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่ครับเป็นตัวนี้ครับราส
ค่ะ
นี่ราสเบอร์รี่
เบอร์รี่ที่ชิมอยู่ครับ
เดี๋ยวขอชิมของน้องปุ๊ก
ครับผมราสเบอร์รี่จะเป็นกลิ่นหอมนะครับ และกลิ่นนี้
เออหอมคนละอย่างนะ
จะเป็นอีกกลิ่นครับเป็นสลัดไซเดอร์ครับตัวนี้
หรือแบบ เรียนทางเก่าก่อน
ค่ะ กลิ่นสละ
ครับอันนี้เป็นสลัด
กลิ่นราสเบอร์รี่จะแรงกว่านิดนึงแต่ว่ามันจะยิ่งถ้าแช่เย็นจะชื่นใจมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับชื่นใจครับชื่นอกชื่นใจครับอันนี้ <laughs> เชื่อครับผม
ค่ะน้องเชื่อแล้ว อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนดูทางบ้านอยากจะไปหาซื้อเองนะคะซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อนะครับนี่ครับตามนี้นะครับผม
อ๋อมีขาย
อ่ามีตรงนี้ที่ไหนคะ
ซึ่งตัวนี้เราจะวางจำหน่ายครับครับ
มีฟู้ดแลนด์มีท็อปมีแม็กซ์เวลลู
มีโอ้เยอะ
ครับและ
มีเซตันจิฟฟี่โอ้ยเยอะ
จริงๆแล้วห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่จะมีขายราคาขวดเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ก็ถ้าขายตามห้างก็25 บาทครับแต่
เอาไม่แพง
25 บาท
ถ้า ซื้อในบูธเราตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษครับลดจาก25เหลือ20 บาทครับถ้าซื้อ3 ขวดเราแถมฟรี1ขวดครับในราคา
อ่า เอาเป็น 4
เออ
60 บาทครับผม
ขวด
อันนี้อยู่ภายใต้ของแบรนด์ที่ชื่อว่า
ชื่อพรินครับผม
พลินอ่ะสนใจนะคะก็ไปหาซื้อรับประทานได้เลย
ครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็จะไปวางขายที่เซเว่นแล้วครับกำลังติดต่ออยู่ครับ
นะคะ
อ้
เซ
ตอนนี้
าว
เว่น
นี่สุดยอดเลยครับตัวนี้
คุณผู้ชมจำไว้
สุดยอด
นี่นะคะฟรินค่ะฟริ
ครับผม
พิน
น จะบอกว่าฟินฟินมันไม่
เนี่ยพลิน พลินพลินทานแล้วฟินเลยอ่ะ
ฟรินฟริน อ่านะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมาก
สาวสวย
ขอบคุณ
ครับ
หนุ่มหล่อ
ค่ะ เดี๋ยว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 ขอชิมหน่อยนะ
ข้าวเกรียบอ่อนค่ะ
ชาววังค่ะ
ชาววังด้วย
มันคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อเลยแต่ไม่ใช่
ใช่ค่ะแต่มันประยุกต์ค่ะ เราประยุกต์เราคิดค้นสูตรของเราเองนะคะ
อ๋ อ เห็นว่ามีใช่ได้รางวัลอะไรคะ
เห็นบอกว่าได้รางวัล
รางวัลอาหารโลกค่ะ
อืม
3 ปีที่แล้วค่ะ ชนะเลิศที่กรุงวอชิงตันดีซีค่ะ
ก็อย่างนี้หมายถึงว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือสูตรแบบนี้ คือคนไทยที่คนไทยทำแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยแล้วถ้าคนไทยจะหากินปกติไปทานที่ไหนคะพี่
ที่อาณาเกาะช้างค่ะ
ต้องไปที่นู่นเลย
ใช่ค่ะ มีที่เดียวค่ะ สาขาเดียวค่ะ
แล้วอยู่กรุงเทพก็ต้องไปที่นู่นพวกนี้ต้องไปเที่ยวที่นู่น
ใช่ค่ะ ต้องไปเที่ยวที่รีสอร์ทเราค่ะ
อ่า ใช่แต่ว่าถ้าใครมาที่นี่นะคะก็จะได้ชิมที่นี่กันเพราะว่าเห็นแล้วหน้าตาดีมากขออนุญาตผู้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเหอะมัวแต่ให้พี่คุยแล้วแต่มันกินอยู่คนเดียวเรื่องอะไรล่ะ
กิน อร่อยอ่ะ
ทานได้เลยนะคะชิมได้เลยค่ะ
ข้างในมีสมหวังด้วยอ่ะ
ข้างในนี้นะคะ
หรอ
จะไม่มีแป้งเลยนะคะ
ลองไหมคะ
ส่วนไส้นะคะไม่มีแป้งเลยนะคะ แล้วส่วนตัวของมันเนี่ยนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าอยู่ตัวเดียว
อ๋อ
พี่คะขออีกถ้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะให้ทีมงาน
อร่อย เป็นคนที่ตั้งใจกิน
อ่ะให้ตากล้องอ่ะ ตากล้องมาอ่ะ เอ้ยตากล้อง <laughs>
ได้ นะคะ
พี่นุ่ม
แวะเข้ามาชิมก่อนค่ะ
นะคะ
ละมุนลิ้น
อ้าวนะคะถ้าใครสนใจไปทานที่
กลิ่นหอมอ่อนๆของงาขึ้นมาเตะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เกาะช้าง เกาะช้างอาณารีสอร์ทแอนด์สปา
อ้าวเกาะช้างฮาน่ารีสอร์ทแอนด์สปานะคะอยากทานแต่ถ้าใครมาที่งานแห่งนี้ได้ทานแล้วแต่คุณผู้ชมไม่ได้ทานแน่นอน
โยกเลย
ต้องไปเกาะช้างฮาน่ารีสอร์ทสปา
อืม
อะไรพบ
เขากินไปสองอันแล้ว
อ๋อเหรอขอบคุณนะคะสวัสดี
อร่อยมาก
โอ้โห
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวของเยอะมากพี่นาพี่นาเดี๋ยว
ขอเช็ดตาก่อน อะไรคะ
มีบูธนี่ เห็นแล้วแบบว่าโอ้โห น่ากินน่ะ
อันนี้เชอร์รี่ของแท้ไม่ใช่ลูกชุบใช่ไหมคะ
ของแท้ไม่ใช่ลูกชุบข้างหน้าลูกชุบนี่
<laughs>
เหมือนมากๆนะคะ
เมื่อสักครู่เจอเลย
ชิมได้เหรอคะ
ลูกเป็นเป้งเลยอ่ะดูเรื่องยังไงคะมันหวาน
ลูกเป้งๆต่างกันยังไงคะเหมือนกันหมด
เหมือนกันครับเพียงแต่คนละส่วนแค่นั้นเอง
อ๋อคนละสวน
ครับ
เชอร์รี่จากที่ไหนคะ
เอา
ลองได้เลยครับผม
พูดสิพูดเขาถามว่าเป็นไงพูดหน่อย
ฟิน
หวาน
เม็ดมันล่อนออกมาเลยนะ เม็ดมันล่อนออกมาเลยนะ
ใช่
ฟินไหมล่ะ ฟินเลยสุด
ออฟเรสเชอรี่ค่ะ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งเต็มปากเลยพูดง่ายๆไม่เล็กนะคะ
เดี๋ยวจะไปกดไลค์สัก10 ครั้ง ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะบัวชัวนี่ ได้ค่ะ
อร่อยมากปะ
ผู้ความที่ว่า เราอะหนัก
คือจะบอกงี้ เวลาถ่ายทำรายการเนี่ยมันหมดแล้ว แต่ว่าเราสองคนยังช้อปปิ้งไม่หมด
แล้วยังไงคะ
เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาต
งั้น ขออนุญาตนะคะก็วันนี้ค่ะเราสองคน พี่ฟุกกับน้องนานะคะ
จ้าพี่นากับน้องฟุ๊ก
<laughs> ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกับรายการ Mouth Holiday นะคะแล้วก็เมาส์มันด้วยค่ะพบกันใหม่
เราสองคนจะ
ทุกวัน
ไปช้อปปิ้งแล้ว
บ่าย 2ถึง 3 โมงครึ่งทางช่อง i-News Channel นะคะ rerun
ค่ะ
i-News Channel ตอนตี 2 rerun MV5 ตอนเที่ยงคืนค่ะแต่ว่าพูด้ไปก็เคี้ยวไป
โอ ค่ะเอางี้ดีกว่าพูดแทนให้แล้วกันนะคะ
ขอคืน โอเคค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะแล้วก็ทีมงานด้วยขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปาน้องฟลุ๊ก ไปต่อ
ทิติการสารวาทค่ะ
พิธีกรสารวัตรมาทำอะไรงานที่ศูนย์สิริกิติ์คะ
มาเดินเล่นค่ะ
เดินเล่นเหรอคะซื้อเครื่องสำอางยัง ซื้อเครื่องสำอางมาหรือมากิน
มากิน
ถ้าทางหุ่นแบบนี้น่าจะมากินนะคะ
แล้วได้กินอะไรหรือยังคะ
กินอะไรบ้าง อ้าวนี่คืออาการอายนะคะปิดปากก่อน
บราวนี่ บราวนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกินอะไรอีกโรตี แพนเค้ก กินเครปกินเครป เป็น
โอ้ยไม่ได้กินข้าวเลยนี่
เมื่อกี้งงนามสกุลไหมเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นอะไรกับพี่ฟลุ๊กคะ
เป็นน้องสาว
หลาน
เป็นหลานเหรอ
เอ้าบอกว่าเป็นน้องดิ
เป็นน้องเป็นหลานดูแก่ไป
เป็นน้อง ถ้าเป็นน้องสาวเป็นน้องสาวน้องสาวทำไมผิวเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้สีเหมือนกันเลย หุ่นก็เหมือนกันเลย หน้าก็เหมือนกัน
เหมือนกันบ้างหน้าเหมือนกันบ้างดูดิ หน้าเหมือนกันบ้าง เอาไม่เหมือน
พี่ฟลุ๊กสวยไหมคะ งั้นแสดงว่าป้าจิมก็สวยสิคะ
<laughs> เดี๋ยวส่งเด็กออกไปหาอะไรกินก่อนนะคะเพราะอ้าปากตลอด <laughs>